ปลาชอคเกอร์ครับท่านผู้ชม นี่ปลาชอคเกอร์ ปลาชอคเกอร์ ปลาชอคเกอร์แดกได้นะครับ ท่านผู้ชมแดกแล้วท่านผู้ชมจะติดใจนะครับ เนื้อมันแดงดีมากครับ เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อออกให้ดูนะครับ วิธีเอาเนื้อออกมันอาจจะมีเลือดนะครับ เพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปมันอาจจะโดน YouTube เขาแบนนะ ตอนนี้ผมก็จะทำเป็นหลังจากที่เอาออกแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า มันต้องถ่ายมืดๆ สักหน่อยนะครับ มันอาจจะมีเลือดปลานะครับท่านผู้ชม เนี่ย ปลาชอคเกอร์แดกได้นะครับ แดกได้แบบว่ามีโปรตีนสูงด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไปดูคลิปคนบราซิลนะครับ เขากินปลาชอคเกอร์ กินปลาปิรันย่านะครับ ปลาปิรันย่าที่ปากคมๆ นะครับ เราหย่อนขาลงไปนะครับ แม่งมันกัดเนื้อเราเหลือแต่กระดูกนะครับ นี่ จะต้องเช็ดเลือดออกกันนะครับท่านผู้ชม เอามาดูกันนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ เนื้อมันแดงดีมากครับ เป็นเนื้อปลาที่แดงดีมากครับ นี่ โอ้โห เวลาเราไปผัดฉ่า ผัดกะเพราก็น่าจะได้ ต้มยำก็น่าจะได้นะครับท่านผู้ชม แต่ช่วงที่เอาออกมันจะยากหน่อย เพราะว่าปลาพวกนี้มันเกล็ดมันแข็งครับ นะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ตัวใหญ่หลายตัวนะครับวันนี้ นี่ครับ มันเป็นปลาที่แบบว่าหากินเชื่องช้าเหมือนกับหอยประมาณนี้นะครับ แต่มันจะเผย แบบว่ามันเพาะพันธุ์เร็วมากครับ เราตัดหางมันนะครับท่านผู้ชม หลังจากท่านผู้ชมตัดหางมันแล้ว ก็ตัดหัวมันครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผมก็ต้องตั้งกล้องไกลๆ นะครับท่านผู้ชม เพราะว่ากลัวแบบว่ามันมีเลือดมีอะไร เดี๋ยว YouTube จะให้คลิปผมเป็นคลิปเหลืองนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมก็ ปลาพวกนี้นะครับ ต้องใช้มีดคมๆ แข็งๆ นะครับ เอามีดธรรมดา มีดที่ไม่ ถ้าไม่ใช่มีดที่แข็งๆ เนี่ยเอามาทำไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องมาเอาตัดครีบข้างหลังเขานะครับ เอามีดตัดไปอย่างนี้นะ ปื๊ดออกไป แล้วเราก็จะมาปอกออกเหมือนกับ นี่ครับ ปอกดึง เกล็ดเขาจะแข็งมาก แล้วดึง ปื๊ด มาท่านผู้ชม เกล็ดเขาเนี่ยแข็งมากครับท่านผู้ชม นี่ก็ นะต้องใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าเกล็ดมันนี่แทงมือเป็นแผลเลยนะครับ ท่านผู้ชม มันไม่ได้ทำ มันคือมันเอาออกยากครับ แต่พอออกแล้วมันอร่อยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ ต่อไปเราพากันมาแดกปลาชอคเกอร์ครับท่านผู้ชม มันจะได้หมดจากคลองน้ำนะครับ แต่ก่อนหอยเชอรี่นี่ไม่มีใครกินนะครับ ทุกวันนี้หาขายไม่ทันนะครับ เพราะว่าคนกินนะครับ หอยเชอรี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เรามาแดกปลาชอคเกอร์คราวนี้ อึ๊บ โอ้โห มันช่วงเอาออกมันจะยากสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม ผมว่าเอาไปทำปลาส้มปลาอะไรก็คงได้นะ ต้มหยอกต้มยำผัดกะเพรา น่าจะได้หมดนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็เป็น โอ้โห มันออกยากจริง คลิปวิธีเอาเนื้อปลาออกนะครับ ในปลาชอคเกอร์ ถ้าเราพิมพ์เข้าไปใน YouTube มีนะครับ บางคนเนี่ยครับ ระดับเชฟฝีมือนะครับ ที่เขาออกกันนะง่ายง่ายง่ายกว่าผมอีกครับ กูกว่าจะได้แต่ละตัวนี่แม่งนะพอเราดึงออกนะ โอ้โห เนื้อมันสวยมากครับท่านผู้ชมนะ ผมว่าถ้าทำปลาส้มปลาชอคเกอร์ก็คงน่าอร่อยนะเนื้อมันแดงมากครับเนื้อแดงเหมือนกับเนื้อจระเข้หรือเปล่า นี่ฮะนี่โอ้โหสดๆนะครับนะเราเหมือนกับเราได้กินปลาฉลามวาฬครับท่านผู้ชมนี่วันนี้ก็อาจจะนะครับโหดร้ายไปหน่อยนะครับ แต่มันก็เป็นชีวิตจริงของมนุษย์ครับท่านผู้ชม ว่าเรานี่นะครับเกล็ดมันนี่แข็งมาก ต้องใช้มีดอรัญยิก เอาเกล็ดมันออกนะครับนั่นนี่อันนี้ตัวเล็ก ตัวใหญ่ออกไปละมันก็ปอกออกเลยนะ เสียงดังแก๊ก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 เลยนะถ้าเราปอกออกนะ <laughs> แต่แม่งเกล็ดแข็งยิบหายเลยเวลาดึงออกอู้หูแม่งเลือดเข้าตากูเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นปลาที่ น่าจะเป็นปลาที่เศรษฐกิจตัวใหม่นะผมว่าเพราะว่ามันเลี้ยงแบบไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับก็ เป็นยังไงล่ะ คือไม่ต้องซื้ออาหารให้มันนะครับ ถ้าเป็นพวกเลี้ยงปลาหนอกปลานิล เราต้องซื้ออาหารให้มันกินนะ แต่ปลาพวกนี้ก็ไม่เห็นใครซื้ออาหารมันกินนะ หรือมันมีความสามารถหากินเก่งก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ตัวเล็กนะครับท่านผู้ชม อันนี้สดๆทุกตัวนะครับวันนี้ ตัวมาตัดเอาแม่ง <laughs> ท่อนประมาณนี้นะ แล้วมันอยากตัว เราต้องตัดชีพหลังมันออกก่อนนะครับ เอามีดคมๆตัดชีพหลังมันออก แล้วเราก็แกะออกเหมือนกับปอกอะไรวะ บรรยายไม่ถูกว่ะนะ ใช้มีดช่วยก็ได้นะท่านผู้ชม สองข้างนะครับ เนี่ย มันคือคนไม่ค่อยกินมัน เพราะว่ามันทำยากนะครับ ขั้นตอนการที่เอาเนื้อมันออกนะครับ มันไม่เหมือนปลาช่อนเราขอดเกล็ด มันก็นะครับ เราขอดเกล็ดมันก็หลุดออกไปแล้วนะครับ แต่ปลาพวกนี้มันจะตกลงไปในดินด้วยแม่ง ต้องใส่ถุงมือสักหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงไส้ดึงพุง เดี๋ยวผมจะไปล้างมาให้ท่านผู้ชมดูว่านะครับ ท่านผู้ชมว่า เดี๋ยวอีกสองตัวนะครับ ได้กบมาตัวหนึ่งได้ไหม กระโดดผ่านหน้ามา กระโดดผ่านหน้ามาก็เลยโดน โอ้โห แม่งจะดิ้นดิ้นดิ้นนะ สดๆทุกตัว ตัดหางมันออกนะครับท่านผู้ชม พอตัดหางแล้วก็ตัดหัว เราคิดว่าเราได้กินปลาฉลามบาฬทุกวันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม อือหือ เสียงดังฟังชัด ในการที่มีดมันเฉือนเข้าไปกับเกล็ดปลาชอคเกอร์นะครับ มันก็จะ แล้วก็ดึงเกล็ดออก หลังจากที่เราผ่าด้านบนนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเน็ตดูได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าจะรีบทำให้มันเสร็จครับ อือหือ ออก ออก ตัวสุดท้าย เลยตัวสุดท้ายตัวเล็กนะครับท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้ตัดหางมันครับท่านผู้ชม หางปลาชอคเกอร์ ตัดหัว ตัวเล็กมันจะง่ายมันปอกง่ายนะเห็นคนนั่นบราซิลเขาว่าดึงออกนะ ดึงเนื้อออกทำไมมันทำง่ายอย่างวะ นี่ครับ เพื่อพวกที่ประเทศที่มีนักเตะบอลเก่งๆนะครับเขาชอบกินปลาพวกนี้ เนี่ย เนย์มาร์พวกอะไรนะโรนัลโดโรบินโญนะครับ บ้านเขานะครับ ที่กินปลาพวกนี้ ก็เลยเล่นบอลเก่งหรือเปล่าวะกินปลาชอคเกอร์แล้วเล่นบอลเก่งนะ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อน พรุ่งนี้ก็ เปิดน้ำใส่ให้หน่อย
ได้ยังไงล่ะเอ้ยไม่ต้องเปิดยังไงเอานี่ปาก
มันตักมา
โอ้โห
ปุ๊บอันนี้ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม หลังจากที่เรานะครับ ขอเวลาชิงช่องกันนะ ปิงก็เยอะมากเลยครับในคลอง เราต้องมาล้างนะครับ ล้างพวกเนื้อปลา เมื่อกี้มันร่วงลงไปในเขียงนะครับร่วงตกลงไปในดิน ต้องมาล้างทำความสะอาดอันนี้ตัวใหญ่ นี่ครับท่านผู้ชมก็เป็นเนื้อปลาชักเกอร์นะ ที่เรามาวางไว้ท่านผู้ชมดู มันร่วงลงไปในดิน มันต้องมาล้าง ล้างเลือดออกนะเพื่อที่จะถ่ายคลิปให้ แบบว่าไม่ ไม่ติดเหลืองนะท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวต้องพาท่านผู้ชมไปดูกันครับ อันนี้เราล้างเลือดออกแล้วครับท่านผู้ชม นี่เป็นเนื้อปลาชอคเกอร์นะครับ ที่สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เนื้อปลาชอคเกอร์ไม่น่าเชื่อว่าจะสวยงามขนาดนี้ครับท่านผู้ชมนี่ก็ประมาณนี้ครับหมู แดง แดงดีมากครับท่านผู้ชม เนื้อปลาชอคเกอร์ สวยงามจริงครับ เราจะไปทำผัดฉ่าผัดอะไรผัด ต้มหยอกต้มยำก็น่าจะได้น่าจะโอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับท่าน